อันไหน ไม่รู้ อันนี้ก็ได้ เมื่อ
เขารู้ละเขารู้แล้วว่า
กี้จิ้มทีเดียวแล้วมันออกไปเลย
เราหน้าสดไง หน้าสด
เขินอะ เมื่อกี้ใช้อันอ้าวเมื่อกี้เฮียใช้อันไหนอะ
เนี่ยเขินจนหน้าแดง เอานั่นเป็นอันไหนเนี่ย
อ๋อจิ้มแล้วมันออกไปเลยอะให้ใช้อันไหน
เอาโอ้โห อันไหนวะน่ะ นั่นไงหนู
หนูจิ้มทีเดียวเองมันหายไปเลย
มันไม่มีอัน อันนี้ไปแล้วกัน
เค
ปากแดงๆ
ก็
ใช่ครับวันนี้แต่งหน้ามาครับผม
อันนี้ก็ได้
blush on สีแดงแล้วก็ทาลิป spoil คอนหน่อยเร็ว ก่อนที่ spoil คอนนะครับผมตอนนี้บัตรเด็กไม่กี่ไปแล้วลุ้นโซเอามากนะครับผม
ใช่เหมือนจะเหลืออีกแค่200 กว่าใบเองนะครับ
ฉันเห็นคนมาโพสต์อยู่
<coughs> ใช่ก็อีกประมาณ4 วันตอนนี้ก็ยังซื้อได้อยู่นะครับคิดว่าโซเอาแน่นอน มั่นใจไม่กลัว
เดี๋ยวเฮียไปเหมา
ก็ถ้ามีคนซื้อเราดูก็ไปเหมาเองอะไรข้างหลัง
ไปนั่งดูเองเลย
ให้ยังชวนเพื่อนมาดูได้อยู่นะครับเหลือประมาณ200 ใบนะเหลือนิดเดียวก็จะโซเอาแล้ว
ใช่เดี๋ยวแบบว่าใครนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเหมือนที่ว่างเงี้ยก็ชวนเพื่อนมาดูได้ครับผม บอกเลยว่าคอนเสิร์ตนี้สนุกมากเป็นเพลงที่ ทุกคนน่าจะรู้จักซะส่วนใหญ่ไม่ซะส่วนใหญ่เยอะ เพราะครั้งนี้จะมีความแบบ
ก็ส่วน
ไลฟ์ มีความแบบชีวิต real life มากขึ้นมีแบบ Crazy in Love แบบหลายระดับ หลายแบบรูป
รูปแบบ
หลายรูปแบบ มีรูปธรรม มีรูปธรรม มีรูปปั้น รูปภาพนิ่ง รูปภาพเคลื่อนไหว รูปสวย รูปหล่อ
ที่เฮียพูดมาไม่มีเลยสักรูป
รูปงาม ไม่มีรูปสวยรูปหล่อเลย
ไม่มี
มีแต่รูป
ไม่มีอ๋อมีแต่รูป
รูปหัว
คลำ อ้าวทำไม
แปลว่าอะไรรูปคำ
ก็รูปไง
ที่เขาใช้แบบว่าบูชาปะ
อะไรอ่ะอันนั้นรูปประคำ
รูปประคำ โอ้ยโอ้ยหนูจะบิดโอ้ย
นี่จะบอกว่ารูปคำมันเป็นอย่างนี้
โอ้ยโอ้ยอะไรใส่เสื้ออะไรนี้
อ่ะโอ้โห
โอ้ยหนูโอ้ย
งั้นแหงไปเลยค่ะนี่
น่าหักมือเฮีย
<laughs>
ใช่ครับผม
ให้ดูเสื้อก็ได้
โอ้
นี่
อันนี้ไม่ได้เสื้อยานนะฮะมันยืดได้เนาะ
นี่มันบางมาก
ใช่เป็น
ใส่สบายเป็นแบบบางอ่ะ
จริงๆแบบ ชวนหนูว่าหนูใส่ตัวนี้ไหมเพราะว่าเสื้อผ้ามันใส่แบบว่าสบาย แล้วแบบว่ามันแบบ
อืม
body มันเห็นแบบ muscle แบบชัด แล้วมันใส่สบายเต้นมันจะได้แบบว่าคล่องตัว
อืม
ก็เลยให้หนูมาใส่ก่อนยังไม่เปิดขาย
เฮียก็เลยเอามาให้สองตัว
ใช่หนึ่ง
พรุ่งนี้จะเป็นอีกแบบนึงพรุ่งนี้เฮียให้
วิ spoil ด้วยเหรอ
เอาก็บอกเลยเผื่อคุณจะได้รอดูพรุ่งนี้เฮียจะให้หนูใส่เบบี้ที
เปล่าหนูเลือกเอง
ใช่เป็นคนเลือกเองเพราะว่าพรุ่งนี้มันมีซ้อมเต้นแบบยูยูอ่ะโชว์องค์โชว์เอวเราก็เลยอยากใส่เบบี้ทีเพราะเราจะได้โชว์เอวไปเลย
จริงแล้วหนูพูดงี้จริง
ใช่ก็จริง
อยากใส่เสื้อตัวเล็กๆ
<laughs> ปกติไม่ค่อยได้ใส่แต่ว่า
ตัวนั้นยังไม่เคยเอาไปใส่ที่ไหนเลย
ซ้อมคอน
ยังไม่มีใครใส่เฮียก็ไม่ได้ใส่ตัวนี้อันนี้เป็นแขนยาวแขนยาวเพิ่งใส่วันนี้
หืม
หนูอยากใส่แขนสั้น
ใช่ คอนนี้บอกเลยว่ามันเต้นเลิศเลยแหละ
รู้ได้ไง
แล้วก็ฮะ
อ๋อหนูเป็นคนโชว์
คือโชว์มันหลากหลายมากมัน อาจจะไม่ได้มีแค่ร้องเต้นเราอาจจะมีอะไรอย่างอื่นที่แบบว่าสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนได้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเหมือนกันแล้วก็แต่ละโชว์ก็คือ เห็นแล้วแบบ เวอร์วังมาก
หลาย part ด้วยเกิน5 part อย่างที่
อืม
spoil ไปแล้วมี guest สุดพิเศษอีก
ใช่ guest อีกหลายท่านมากๆเลยซึ่งแต่ละท่านก็คือ แบบ ตั้งเป็นคนที่เราตั้งใจเลือกมาแล้วก็แบบอยากจะร้องเพลงอยากจะโชว์ด้วยจริงๆก็เลยเลือกมา
แม่นแล้ว
ใช่แต่ละคนก็คือเลิศๆเลยแหละตื่นเต้นอ่ะ
ใช่เราก็ spoil บางคนก็เดาถูกบ้างไม่ถูกบ้างปะปนกันไปนะครับผม
เออ
ก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วย เป็นคอนคู่ ZeeNuNew Crazy in Love ครั้งที่2 ปีแล้วเนาะหนูที่ไม่มี
ใช่ที่
คอนคู่นะฮะ
อืม ใช่ก็จัด สอง2 ปีแล้วที่ไม่มีไม่รู้ว่าครั้งหน้า
มีเสาหลักสะโพกไหมเขาถามหนูนี่ไงเสาหลัก
จะ
สะโพกอยู่นี่
มีอยู่คนเดียว <laughs> ตอนนี้มีอยู่คนเดียว แต่ในคอนจะมีไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คำว่าไม่รู้ของหนูอะ
หนูก็ไม่รู้
นี่มี Love you bro Love you too จ้า ฮะ คุณป้าน้องนิวเป็น guest อ๋อ
คุณป้า
คุณป้าน้องนิวเป็น guest อ๋อนึกว่าป้านุนิวงงเลยเนี่ย
ป้า
หนูว่าป้านุนิว
คอนกี่ชั่วโมงคะ
คิดว่าน่าจะประมาณ40 นาที
อืม
ในแต่ละ part
อืม
เกิน3 ชั่วโมงแน่นอน หรือ4
เกิน3แน่นอนครับอาบอกเลยว่าเกิน3แต่ว่าเท่าไหร่ไม่รู้
เกิน 3 แต่ถ้าหรือว่า6แต่ถ้าเกิน 6เดี๋ยวเฮียจะลงตอน4
อาจจะไม่ถึง 6นะ6คนดูก็นั่งดูเหนื่อยนะ
6นี่แทบครึ่งวันถ้า6นี้เฮียลง4หนูก็โชว์ไป3 ชั่วโมง
6ก็ไม่ถึงครับเกิน3แต่ไม่ถึง6นะครับคอนประมาณนั้นนะครับกำลังดีเวลากำลังด
ใช่เดี๋ยวทุกคนเบื่อ
ี
เวลากำลังสนุก
ใช่เวลากำลังพอดีเลยเพลงก็แบบกำลังพอดีแล้วก็
หรอ
แม่ฮะ พอดีเอ้า
เพลงพอดีพอดีหนูดิ
พอด
ไม่พอดีเฮีย
ี พอดี
เยอะ
มันพอดีแล้วมันต้องประมาณนี้แหละ
อ๋อ หรือว่าหนูชินกับ นุนิว
ไม่ มันประมาณนี้แหละถูก
ทีมแคชเชอร์อันนั้นเยอะเกิน
อันนั้นเยอะเกิน <laughs> Dreamcatcher เยอะเกินครับอันนี้น้อยลงมาหน่อยแต่ว่ามันกำลังพอดีเลยแหละ
ประมาณนี้ประมาณนี้ กำลังพอดีโอเคพอดีก็พอดี พอดีพอหอมปากหอมคอพอสนุก
อืม
ครบรส
ใช่
อย่าลืมไปซื้อบัตรที่ไหนนะหนู
ซื้อบัตรที่ All Ticket นะครับ
ใช่อย่าลืมไปซื้อกันนะจ๊ะ
แล้วก็ Counter Service 7-Eleven นะครับ
ใช่เพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดที่ Impact แล้วก็ มีครั้งเดียว รอบเดียว
อืม ใช่จัดรอบเดียวด้วยพลาดแล้วก็พลาดเลยนะ
ใช่ปีหนึ่งโอ้โหทุกคนทำงานมาเหน็ดเหนื่อยควรแบบว่า มาดูคอนเสิร์ตเพื่อแบบว่าเติมความสุขเติมไฟเติ
อืม
มแรงบันดาลใจมาเป็นกำลังใจให้เราด้วย เราก็ได้ฝึก skill ด้วย
ไว้แล้วมัน แล้วมันมีโชว์ยั่วโชว์แบบแซ่บเลยตรงนู้นนู่นนู่นอันนั้นอะ
อะไรก็ไม่รู้ไปหมด
สุดๆไปเลยนั่นอะ
ถังขยะสีดำเหรอหนูลงมาทำ
ไม่ใช่
หนูจะลงไปถังขยะแล้วก็หมุนกิ้งกันแบบ
<laughs> ชอบตรงนั้นมากมันจะเป็นโชว์ที่ทุกคนจะต้องแบบ โอ้ยโอ้ my gosh
ใช่เพราะวันนี้ ซ้อมใหญ่นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ก็ซ้อมใหญ่ เฮียก็ชอบกันตรงนู้น
อืม อืม
เห็นป่ะข้างบนอ่ะ
อะไรอ่ะ
นั่นแหละชอบ
ฮะ ชอบอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
มันสวยมันเจ๋งมากทุกคนข้างบนอ่ะ
อืม อืม อ๋อ
สิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับอุ้ยมันจะแค่โอเคเขา
ไม่
ตั้งแต่ซ้อมคอนเสิร์ตมาก่อนที่จะโชว์หนูรู้สึกว่าหนูได้อะไรจากการซ้อม
เก่งขึ้น ได้พัฒนา skill แล้วก็ได้สวยขึ้นได้มีหุ่นที่ดีขึ้น แล้วก็ เต้นก็ ดีขึ้น สนุก นั่นแหละ มันเต้นสนุกแล้วก็คือถ้าไม่ได้มีคอนนะคือคิดว่าน่าจะอ้วนตุ๊บไปแล้วนะไม่ผอมขนาดนี้ <laughs> คือเนี้ยผอมเพราะคอนเลยเพราะว่าเราจะต้องเรากะ
หนูผอมเพราะคอนเห็นบอกว่าจบคอนไปจะกินไก่ท่งไก่ทอดทาด
เราอยากจะ ใช่แต่ว่า
ไข่
แต่รู้สึกว่า
กินให้หมด
พอหุ่นมัน
แต่เฮียกินหมดเลยตอนนี้
แต่รู้สึกพอหุ่นมันเริ่มเลิศอ่ะ จบคอนก็เดี๋ยวว่าจะออกกำลังกายต่อนะครับถ้าไม่ขี้เกียจก็เดี๋ยว
ทุกคนฟังคำนี้ไว้
ใช่เพราะว่ามี passion และเพราะหุ่นมันเลิศยังไงล่ะ เราจะเป็นคน ที่หุ่นดี แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวต้องไปซ้อมต่อ
ได้หนูไปซ้อมเลยหนูเฮียไลฟ์
1 ทุ่มมีตัวอย่างเพลง Heartquake นะฮะ
อ๋อวันนี้จะปล่อยตัวอย่างเพลง Heartquake ตอนหนึ่งอ้าวอีก10 นาที
เอาอีก10 นาที
<laughs> อีก10 นาทีนะครับจะปล่อยตัวอย่างเพลง Heartquake แล้ว
spoil นิดนึงได้ไหม spoil
hard แควกไม่ใช่เควกหนู
Heartquake
spoil อะไรดีสัก
hard แควก
อ่า
นี่ อ้าวเดี๋ยวเขาก็เห็น <laughs>
ก็จริง
นิดนึงนิดนึง
ใช่เวลาไปอัดเสียงเป็นเพลงที่
นี่
พูดได้เลยไหมนะพูดแหละพูดเถอะเพราะอีก10 นาทีฮะ MV วันไหน
ยังไม่ได้ปล่อย MV วันนี้ปล่อยตัวอย่าง
อ๋อ
teaser วันนี้ teaser ยังไม่เห็นอะไรเยอะเท่าไหร่
อ๋อ
เออ 22
เดี๋ยวรอดูเลยทุกคนตอนอัดเสียงเขาบอกว่าห้ามร้องคำว่า
อีก 2 วัน
hard hard quack เอ้ย hard quake ต้องร้องว่า hard quack เหมือนเสื้อขาดเหมือนฉีกขึ้น
แควกแควกโอ้หนูไม่ลองแควกเหมือนเป็ด
ก็ไปดิ hard
จริง หาดแขวก
ผมว่าเฮียเก่ง
กางเกงใครแขวกหรือเปล่าเมื่อวาน
เฮ้ยโอ้โหหนูซุบซิบกันไม่ได้ยินมั้ง โอ้โห
เมื่อวานเฮียเต้นแล้วกางเกงแควกครับ
<laughs> คือจะบอกว่าเมื่อวาน มันไม่ใช่ท่าเต้น
แควกเป็นรูใหญ่มากด้วย
โอ้โหขยายความด้วย คือจะบอกว่ามันได้เป็นท่าของเฮียเป็นท่าของหนูแค่อยากร้อง
อ๋อเฮียอยากลองเต้นท่าของหนูซึ่งมันแบบ มันจะมีการฉีก
สยา
มีการชงมีการฉีกนิดนึง
ยกล้ามเนื้อ
และอยากจะฉีกไงล่ะกางเกงแควกเลย
ขอบคุณที่บอกทุกคน
เป็นรูเบ้อเร่อเลย
ขอบคุณที่ขยายความ
ตลกมาก
และขอบคุณตากล้องที่ให้ยืมกางเกงมาเปลี่ยนซ้อมต่อ <laughs> ตากล้องก็ถ่ายไปสิแบบเย็นๆก้น
กางเก งแควก
ครับผมใช่เดี๋ยวต้องไปซ้อมต่อแล้วทุกคน เพราะว่าเรามีหลาย part มากหลาย part แบบสุดๆคือถ้าใครพลาดคือพลาดจริงอยากให้ทุกคนมาดูนะฮะสักครั้ง
ใช่ ใช่ครับไปซื้อบัตร
ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมาดู
ซื้อบัตรได้อยู่นะครับก็หวังว่าจะโซเอาก่อนถึงวันคอนนะแล้วก็ถ้าใครแบบว่า ไม่สะดวกมาดูแต่ว่าอยากจะดูก็มีบัตรแบบ live streaming ด้วยซื้อได้ยันวันคอนเลยนะครับ
ใช่
ใช่
คนที่ดูแบบไลฟ์ก็จะแบบเป็นอีกมุมกล้องหนึ่ง
ฮะ
อะไร
ไม่เมื่อกี้มือโดนหัว
โอ๊ย มันเจ็บมากเลย แต่บอกเลยว่าคอนนี้เป็นคอนที่ซ้อมปวดตัวมาก เป็นคอนที่รู้สึกว่าได้ ยืด คูลดาวน์ หลายอย่าง เอาละ อย่าบอกนะว่าหนูจะอวดอีกแล้ว
ไม่ได้ทำอะไร จะอวดเสื้อเฉยๆ
อ๋อ
ว่ามันสวย
ใช่หมุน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  เห็นแบบนี้มันดูขาวธรรมดาแต่จริงๆมันไม่ได้ขาวนะ มันไม่ได้ขาวทั้งตัวนะทุกคน เพราะว่าเอาเสื้อไปถูพื้นมา มันจะมี airbrush มีแบบดำๆดำๆ
ขายของ
แล้วรอดูของจริง
ขายของ
เอาก็เอาให้คุ้ม แต่ยังไม่ได้มาเร็วๆนี้นะฮะ
สวยมากเสื้อพวกนี้ก็เลิศๆเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วเราจะไปซ้อม
เดี๋ยวเราไปซ้อมต่อแล้ว
ฝากทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับ ZeeNuNew Crazy in Love นะครับผม
เย้
หนูนิว is very สวยฝากเฮียกับหนูด้วยครับเดี๋ยวเจอกันตั้งตึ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 ง
ไปแล้วไปซ้อมได้แล้ว
ตึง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 
มากันหมดแล้ว บ๊ายบายโอ้โห ออกทำไมเนี่ย น่ากลัวมาก
ไม่
แบบว่าอ่ะ
น้องแมวไปไหนอะเห็นแมวไปไหนแล้วแมวไม่อยู่แล้วอะ
ไม่มีแมว
เอาไม่
บ๊ายบาย
ไปแล้วไม่ล้นเหรอเอาไม่ใช่อะไรวะเนี่ยเออช่างมันเถอะเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย หนูก็ไปนั่นเร็ว
ไปซ้อมต่อนะครับ เจอกันนะ
โอ้ย
อุ้ยเฮ้ย เวอร์มากไม่ดู
บ๊ายบายครับผม